พฤหัสบดีที่ 29 เมษายนนี้นะครับศึกเพชรยินดี ส่วนวันศุกร์ครับมวยมันวันศุกร์ซุปเปอร์ไฟท์ครับ คู่รองพีรพัฒน์มวยเด็ด789เจอกับเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์แล้วก็คู่เอกโล่เงินดาบลันสารคามครับเจอกับดอกไม้ป่าตอสุรัตน์โอ้โห นัดเยี่ยมเลยครับส่วนวันเสาร์ที่1พฤษภาคมครับเสาร์ที่1พฤษภาคมการป้องกันแชมป์ของวันชนะ CPF นะครับป้องกันแชมป์กับยอดแชมเปี้ยนโลกชื่อดังครับก็คืออำนาจลื่นเริงครับมาแชมป์โลกไฟเวท112 ปอนด์สหพันธ์มวยนานาชาติ IBF 1 พฤษภาคมนี้ครับรายการใหญ่ครับ True for You ถ่ายทอดสดเช่นเคยครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับทางด้านของพลอยวิทยา ตอนนี้พยายามเบียดเข้าไปปล้ำในนะครับ มีหมัดนำไปก่อนด้วย แล้วก็ออกได้สวยๆหลายหมัดแล้วนะครับ ทางด้านของพลอยวิทยา ในขณะที่มรดกเพชรดูขยับหลอกล่อ ไม่มั่วไม่ปะทะ แล้วก็มีหมัดฮุกซ้ายนี่คอยตบไปตลอดหลายครั้งแล้วนะครับ เอาละครับดูวงในสู้กันตอนนี้ทั้งลูกขวางลูกกันใครจะทำได้ดีกว่ากันครับตอนนี้ดูว่าคู่ขี้นะครับวงใน
เกมเปิดแล้วนะครับพลอยวิทยานี่ไม่สนแล้วครับพยายามจะเดินชวนทะเลาะ มรดกเพชรปักหลักมีหลวงถอกเข่าไปครับวงในดูจังหวะการจับนะครับ ใครจะจับได้เปรียบตีใกล้เชือกขวางไว้ยัดเข่ามาครับ ล็อกไว้กรรมการต้องออกแรงเยอะหน่อยครับคู่นี้กรรมการดึงมาครับกรรมการชุมพจน์ดึงมากลางเวที
เอาละครับเกมการชกนี่ตอนนี้วงในนี่ดูว่าทางด้านของพลอยวิทยานี่พยายามจะเร่งเกมนะครับในขณะที่มรดกเพชรเองก็พยายามขวางแทงโต้ไม่ยอมเสียเปรียบฮุกซ้ายลำตัวนี่ทำได้สวยนะครับทางด้านของมรดกเพชรมาแล้วครับไม่สนทางด้านของพลอยวิทยายังคงเดินขยับเข้าไปหาตามสไตล์ครับ
โอ้โหนี่ครับมาตีหน้ายักษ์เดินคูเข้าไปพลอยวิทยาโอ้ยไม่ใช่เดินเฉยๆยิงหมัดด้วยเอ้าวงในวงใน อาจารย์ชุมพลอินตยศแยกก่อนครับ
โอ้โหคู่นี้นี่เร้าใจครับ ชอบแบบไหนครับมรดกเพชรจังหวะ2ครับออกเน้นๆครับส่วนพลอยวิทยาเกมบุกมาเสียหลักแข้งขาอ่อนไปนิดนึงครับไม่เป็นไรลุยกันต่อ
เรียกว่าไม่ได้โดนอาวุธอะไรจะแจ้งนะครับเสียหลักเสียเหลี่ยมไปนิดนึงไม่สนครับตอนนี้พลอยวิทยานี่นะครับวันนี้ดูว่าจะเน้นหมัดเป็นพิเศษดูวงในตอนนี้สู้กันนะครับเอาละครับทางด้านของพลอยวิทยานี่พยายามจะขวางจะแทงมรดกเพชรเองก็ไล่แขนแล้วก็จะแทงโต้ด้วยโอ้เกมการชกวงในนี่ดูว่าคู่ขี้มากนะครับ เรามาดูกันที่วงนอกโอ้แข้งขวามาอีกแล้วครับพลอยวิทยา
สนุกครับสนุกแล้วตอนนี้พลอยวิทยาเครื่องติดแล้วมาแต่ว่าอย่าลืมมรดกเพชรตอนเป็นดาวรุ่งนี่ก็มวยเข่าเหมือนกัน อ้าวมาโดนหักลงมาอยู่ล่างครับไฟแดง
โชว์ลูกแข็งแรงเลยนะครับทางด้านพลอยวิทยาหมดยกที่3
ไทย muaythai พันธ์ แล้วก็อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้นะครับเดินเร็วทันทีนะครับทางด้านของพลอยวิทยาถึงตัวตลอดพยายามสาดแข้งปล้ำในตีเข่ามรดกเพชรนี่ไม่ปะทะด้วยนะครับอาศัยจังหวะนี่นะครับแข้งขวานี่สวยๆหลายดอกแล้วนะครับในช่วงต้นยกมาดูกันนะครับว่าจะหยุดความแข็งแรงแข็งแกร่งของทางด้านพลอยวิทยาได้หรือเปล่านะครับเพราะเขาพยายามเบียดชนตลอดครับ
ถือว่าทำผลงานได้ดีทั้งคู่ครับพลอยวิทยาไม่สนครับชนขวางไว้ตีได้ไหมเจอกำแพงตั้งไว้ก่อนเลยนะครับมรดกเพชรตั้งไว้ โอ้โหคู่นี้นี่ มีดีคนละอย่างครับกางเกงแดงนี่ได้ในเรื่องของความชัดเจนเน้นๆครับส่วนน้ำเงินนี่แข็งแรงครับเดินชนเดินบู๊อย่างเดียวครับ
นี่ครับวงในพลอยวิทยาตีมรดกเพชรมาตั้งไว้ตีมรดกเพชร โอ้โหนี่ครับอาจารย์ชุมพลแยกก่อนครับแยกก่อน
เอาละครับเกมการชกนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับพลอยวิทยาพยายามจะเปิดเกมนะครับเดินเบียดเข้าไปหามรดกเพชรนี่ขยับหลอกล่อแล้วก็มีแข้งขวานี่นะครับดูวงในนี่นะครับสู้กันโอ้โหมาแล้วครับตอนนี้พลอยวิทยาพยายามจะเด้งตีก็โดนขวางโดนแทงเอาไว้นะครับ
ใช้แรงกันเยอะนะครับนักมวยทั้งคู่แล้วก็กรรมการผู้ชี้ขาดครับ เดินอย่างเดียวครับจากทุ่งสงมีหมัดวงในขึ้นคอได้ตี ล็อกไว้สีภูมิเล็กหรือมรดกเพชรล็อกไว้ก่อนแล้วก็ให้กรรมการแยกเพื่อจะมาชกในเกมที่ตัวเองถนัดจังหวะ2แบบนี้ครับ
ครับมานี่ครับมาฝ่ายแดงชื่นชอบพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝีมือจัดขึ้นมาเลยครับฝ่ายแดง พลังพลนี่ตอนนี้ก็ดีครับไปเป็นครูมวยครับไปสอนมวยอยู่ที่สิงคโปร์นะครับถือว่าเป็นยอดมวยที่ไปเผยแพร่ศิลปะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยพลอยวิทยาอ้าวมรดกเพชรตีพลอยวิทยาตีโอ้โห
ไม่ยอมเหมือนกันนะครับทางด้านของมรดกเพชรทั้งนอกทั้งในในนี่ก็พยายามจะตีโต้นะครับไม่ปล่อยให้ทางด้านของพลอยวิทยานี่ตีอย่างเดียวชนเข้าไปครับตอนนี้พลอยวิทยาเครื่องติดแล้วครับเบียดเข้าไปมรดกเพชรเตะขวาเตะซ้ายแล้วก็วงในพยายามจะขานี่นะครับโอ้ยเอาเลยครับอย่างนี้ถึงชิงดำแน่ครับคู่นี้
งัดกันมาเต็มที่เลยนะครับในช่วงปลายยก4ครับ เดินอย่างเดียวครับตั้งแต่ยกแรกครับพลอยวิทยาหมัดมาครับมาเจอดักแทงเข่าตีโอ้โหคู่นี้ นี่แหละครับเสน่ห์ของมวยต่างศึกต่างสายครับ134 ปอนด์ครับวันนี้ใครจะได้รับการชูมือครับขยับหาช่องอยู่ครับ
นี่แหละครับโอ้โห รูปเกมมัน อย่างที่พี่อาลีบอกครับเดี๋ยวกำลังจะหมดยก4เดี๋ยวมาดูยกชิงดำยกหน้ามรดกเพชรตีพลอยวิทยา หมดยกครับหมดยกที่4 2 6 5 5 5 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับ3 นาทีสุดท้ายนะครับคู่เอกมวยมันวันศุกร์ของเราครับมรดกเพชรกับพลอยวิทยา ใครจะได้รับการชูมือครับลุ้นกันครับกรรมการชุมพลแยกก่อนครับลุย
โอ้โหสถานการณ์นี้ใกล้เคียงกันมากครับถึงตอนนี้พยายามเปิดเกมแล้วตอนนี้ทางด้านของพลอยวิทยากระโดดเข่าลอยเอาละครับมรดกเพชรเองนี่ก็มีเตะมีคาไว้นะครับสู้โต้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบนะครับเกมการชกยังคงสูสีคู่ขี้ครับเอาละครับแข้งขวาออกสวยครับดอกนี้พลอยวิทยาพยายามจะเอาคืนแต่วืดครับ
มาลูกเกมบีบหัวใจเหลือเกินครับมาตอนนี้ออกได้3หน้าเลยครับโอ้โหยังไงครับ ชอบแบบไหนครับแฟนๆมาชอบอาวุธสวยงามอยู่ที่แดงลูกขยันอยู่ที่น้ำเงินครับ ดูครับอีก2นาทีครับ
กรรมการชุมพลบอก ขออีกนิดหนึ่งครับขออีกนิดหนึ่งครับเวลายังเหลืออีกเยอะเลยครับนาที40วิเลยครับ มรดกเพชร กับพลอยวิทยาครับทั้งคู่ก็มีความกดดันแหละครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูว่าน่าจะมั่นใจผลงาน
ดูว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับทั้งทีมงานของทั้งสองฝ่ายนะครับขยับหลอกล่อเอาแล้วครับต้องหยุดเกมนะครับเตือนให้ทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันนะครับเหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งนะครับยกสุดท้าย เอาละครับมาดูกันตอนนี้
กลัวพลาดด้วยกันทั้งคู่แล้วครับโอ้เดี๋ยวต้องดูเลยครับ ฝ่ายแดงถ้าชนะครับทีมมวยเด็ด789โดยหนุ่มหมูหนุ่มป๊อปหนุ่มจีครับฟูลทีมเลยครับอาชีพเพียบน้ำเงินก็นี่แหละครับท่านนายกวิทย์ทุ่งสงโอ้ยพี่อุ๊ดอุดรนี่อาชีพรออยู่แล้วเช่นกันครับ
กรรมการด้านล่าง3ท่านนะครับมีกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงธงชัยทองเสวกแล้วก็วิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับ อยู่ที่ด้านล่าง3ท่านแหละครับชอบแบบไหน แล้วก็ฝากย้ำกับแฟนมวยนะครับ ศึกเพชรยินดีทุกวันพฤหัสมวยมันวันศุกร์ทุกวันศุกร์ครับก็เจอกันเวลาเดียวกันนี้เลยนะครับ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับ2 ชั่วโมงเต็มกับความสนุกความเร้าใจครับที่ทีมงานเพชรยินดีมอบให้กับพี่น้องทางหน้าจอช่อง True4U นะครับตอนนี้ยังจัดแบบระบบปิด ก็ไม่อนุญาตให้แฟนมวยนะครับและคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเดินทางเข้ามาในสนามมวยรังสิตนะครับ ก็เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ และนักมวยทุกคนนะครับที่ทำการแข่งขันทั้งในศึกเพชรยินดีแล้วก็มวยมันศุกร์ก็จะมีการตรวจโควิดทุกเช้าเลยนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าเวทีนี่ก็จะมีการวัดไข้ด้วย
โอ้โห
เหลืออีกไม่กี่อึดใจนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ จะเป็นมรดกเพชร หรือจะเป็นพลอยวิทยาที่ได้รับการชูมือครับ
นี่แหละครับโอ้โหใส่กันสนุกตั้งแต่ยกแรก จนยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายครับโอ้โหอีกอึดใจเดียวครับเดี๋ยวรู้แล้วครับว่าการตัดสินอย่างเป็นทางการจะเป็นแบบไหน โอ้โหนี่ครับฝ่ายแดงมีก้องพิภพครับยินดีกับฝ่ายน้ำเงิน แล้วก็นี่ครับฝ่ายแดงเจ้าจัง มรดกเพชร อาจารย์ชุมพลครับเดินไปรับใบให้คะแนนครับ
ดูนะครับว่าจะออกทางฝั่งไหนนะครับ ทางด้านของกรรมการชุมพลนะครับแล้วก็หยิบคะแนนสุดท้ายแล้วก็หันไปที่โอ้เสมอครับมวยคู่นี้นะครับตัดสินให้ทั้งคู่นี่เสมอกันครับ เอาละครับอย่างนี้ต้องมีอีกภาคแน่นอนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ เสมอกันไปนะครับมวยคู่